สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห ก็มาสว่างอยู่ที่แถวนครปฐมนะครับ พากระต่ายแวะพักนิดนึง เทคนิคนะครับ เวลาพาน้องกระต่ายเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ โดยรถส่วนตัวก็ไม่ต้องเอาอาหารนะครับ ใส่ในภาชนะที่ใส่กระต่ายไปนะครับ เพราะว่าผมทดลองมาหมดแล้ว เวลาเราขับรถเนี่ยกระต่ายจะกลัวนะครับ เขาจะไม่กินอะไรนะครับ ให้แวะพัก แล้วก็เอาอาหารให้เขากินแบบนี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมกันตั้งนานเลยนะครับ เพราะว่ามีธุระหลายอย่างเลยนะครับ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่ามีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ยทักทายนะครับ มาอยู่เป็นประจำเนี่ย ผมดีใจมากเลย ยังไงก็ขอขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยขอขี้เกียจเนี่ยอุ้ยอุ้ยส้นหนึ่งส้นสองส้นสามจะปะใจก็ปะจะปะจิกก มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็ถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง เอากระต่ายที่อยู่กทมเนี่ยมาเล่นกับกระต่ายที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูเข้ากันดีเหลือเกินเหลือเกินนะครับเนี่ย เป็นธรรมดานะครับ กระต่ายเนี่ยก็จะขับถ่ายค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ นี่ดูสิ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดคอกนะครับ ถ้ากลับมาเทศกาลเนี่ย ผมก็จะมีการทำความสะอาดคอกอยู่เป็นประจำนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับ โอ้โห ขนขึ้นสวยนะครับ ผิวพรรณสะอาดดี ส่วนเห็บหมัดนะครับ ก็มันจะเกาะตามซอกคอใบหูนะครับ บริเวณขอบตาเปลือกตานะครับ ตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ สะอาดดีนะครับ กระต่ายที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ขนสะอาดตัวหอมหอมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่นอนของผมนะครับ ก็คือนอนบนรถอีแตนนี่เลยนะครับ ออกเต็นท์ไปกลางเนี่ย ก็จะรับลมหนาวสบายๆแบบนี้นะครับ ที่เนี่ยก็จะติดเขานะครับแต่บ้านติดธนาคารอยู่ แฮ่ พูดอะไรเนี่ย เอาละครับ วันเนี้ยคืนนี้แหละผมก็จะนอนตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็จะเงียบสงัด แฮ่ จะกระซิบทำไมเนี่ย ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่เต็นท์ของเรานะพี่น้อง นี่นะครับ ให้ชมบริเวณด้านในนะครับ ด้านในก็จะนุ่ม ด้านนอกก็จะกรอบนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ขนม <laughs> ชักจะเอาใหญ่นะเนี่ย นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับ ตรงเต็นท์ก็มีช่องรับลมนะครับ เวลากระสือบินมาเนี่ยเราก็จะทักทายเฮ้ยฮัลโหลว่าไงสบายดีป่ะทุยไม่ใช่ อันนี้เอาไว้รับลมนะครับ โอ้โห ได้ feel บรรยากาศกลางเต็นท์นะครับ บนเขานะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ครับเตรียมพร้อม เอาละเป็นว่าผมเนี่ยขอตัวไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ได้เลขอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกเด้อ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกสิบนาทีนะครับ ยังไม่รู้ว่าเช้าอยู่หรือเปล่า ทุยมีเช้าแล้ว ก็คลิปนี้ลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ